ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในเกม Minecraft นะคะกับ Newkung แล้วก็ Gibpuri แต่ Newkung ตายไปแล้ว <laughs> นี่คือซากนะ
ไม่รู้ใครฆ่า
<laughs> นี่คือซากที่ Newkung ตายไปแล้วหลังจากที่โดนดาบ
มีซากด้วยเหรอ
<laughs> มีดิ นี่ไง อุ๊ย เก็บหมดแล้ว เก็บไปเลยแล้วกัน <laughs> อันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกนะครับผม
อืม
กิฟหายไปไหนแล้วเนี่ย คุณกิฟอยู่
หลง
กำลังตาม
ไหนครับ
แล้วหลงทาง
กำลังค่อยๆตามมาอย่างเป็น stalker อยู่
<laughs> ตอนนี้ก็ อยู่ในถ้ำ แล้วก็เก็บดอกไม้ ชวบ
อุ้ย
แฮ่
หุย มันมีเป็ดอยู่ข้างบนต้นไม้ด้วยอ่ะ
สวัสดี
เป็ดเยอะ
น้ำมัน น้ำมันไก่ไม่ใช่เหรอ
เออไก่ ไก่ <laughs> อยู่ข้างบนต้นไม้ เดี๋ยวเอามันลงมาก่อน นี่ Newkung
ดี
ไม่
<laughs> อย่าเข้ามาใกล้นะเดี๋ยวตีเลย
ไม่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 เอาแล้ว
บอกพิกัด
ไม่เอาแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลบอกพิกัดใหม่ที
สองสองสอง
เออ
กับสามเก้าห้า
อุ๊ย นี่นี่นี่จับไก่ไว้ จับไก่ไว้ นี่
สามเก้าห้าเหรอ
แถวบ้านเล็กค่านะ
เลยมาถึงสี่ร้อยกว่าแล้วเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ก็เก็บอาหารไปเรื่อยๆ
มีใครจำพิกัดบ้านนั้น
เออ แล้วบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย
จำไม่ได้
เออ สวัสดีไก่
ประมาณสองร้อยกับสองร้อยกว่ากว่า
ทรัป โอเค แล้วเราจะเผาอาหารยังไงอ่ะ
คือตอนนี้
อุ๊ย
คุณกี้
โอ้โห
ไอ้เหรอ
จะฆ่ากันอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย
กิฟนี่อันตรายสุดเลย
โลกนี้ผู้หญิงครองโลกนะรู้เปล่า
ไม่รู้ไม่สนใจ
นะ กลับบ้านไหมอ่ะ <laughs> บ้านอยู่ไหน
กับไหน
แง่
อย่า
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวตีเลย อุ๊ย
เอ๊ะ
ตรงนั้น ตรงนั้น ตอนนั้นมีกระดูก ตรงนั้นมีกระดูก
ไหนเหรอ
นั่นฝั่งนู้น
จะไปทิ้งเหรอ
ไอ้กระดูกอะ
<laughs> เฮ้ย มันมีตัวเดียว ดำก่อน
เอ๊ะเชิญเลยจ้ะ
มา
จะรอดูคุณแป้งบวก
นั่นไงกระดูก เอาอยู่ไหนวะ
ไหนวะ
เอาเมื่อกี้มันเดินไปแวบๆ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว แป๊บนึง ค่อยๆ ค่อยๆ ซุ่มโจมตี เอาดิวคุงขึ้นไปทำไมเขาว่าค่อยๆ <laughs> ไอ้นี่บุกไปเลย
นะ
ค่อยๆ
ว้า
แกบอกนะว่าแกตาย
มันมี ยัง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 
อยู่ไหน อยู่ไหน
โกงเอาเล่นแล้วจับกันเหรอจ๊ะ
นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
เต็มตัว
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
อาจารย์
อืม
อ่าคุณกิฟฆ่าได้ นึกว่าจะลอย
<laughs>
แป้งจัดการ
กำลังจะจัดการเมื่อกี้ติด ติดต้นไม้ ติดหน่อไม้ อืม
แล้วว่าเราหาบ้านใหม่อยู่ดีกว่า
เออ ขุดทำบ้านใหม่ดีกว่าไปตรงนั้นคงน่าจะไม่ไหวนะ
คือตอนนี้ไม่รู้อยู่ที่ไหนของโลกแล้ว
อืม
เพราะเดี๋ยวได้ยินเสียงอีกแล้ว
ไหน
แถวนี้ใช่ไหมเห็นธนูมาแต่ไกลเนี่ย
อยู่ไหนวะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวนะ อันนี้คือคุณกิฟโดนธนูปักปะเนี่ย
ที่เข่าเนี่ย
อันนี้ปัก
ใช่
ปักเต็มตัวเลย
<laughs>
อย่างเท่อะ
หนูปักก้นนะหนูปักก้น
โอ้ยอยากโดนปักมั่งอ่ะ เท่อะ
เออ
เดี๋ยวไปเรียกมาให้อันนึง
ไม่ไม่
เดี๋ยวเปิดเอนะ
นี่เนี่ย
โอ้ยสปอนสปอนให้สักห้าตัว
นี่ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆดีกว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรแปลกๆ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยกระต่าย
ไหนเออ
กระต่ายตัวน้อย กระต่ายตัวน้อย กระต่ายตัวน้อย
เรามาดู
เฮ้ย
พลาดไปโดน
โหดร้ายเหลือเกิน
เฮ้ยทำไมมันไม่ตาย
ฆาตกร
เฮ้ย อย่าเพิ่งไป กระต่ายตัวน้อย กระต่ายตัวน้อย นี่แน่ ได้มาแล้วครับ
Newkung ตัดต้นไม้แล้วก็ทิ้งไปทั้งคืออะไร
นะทิ้งเหรอ
ก็คือตัดตอล่างแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันลอยดูเดียวเพื่ออะไรเนี่ย
อ๋อเดินไปเรื่อยๆเอา
ตีตายเลย
ไม่นั่นตัวอะไรก็ตายเหรอมันตัวใหญ่จังเลย
เมื่อกี้กระต่าย
เมื่อกี้ก็ตายตัวเล็กนี่ตัวใหญ่เลยไม่ใช่ป่าวะ
อุ๊ยเขาเจอดงหมูด้วย
ใช่ใช่ใช่
ดงหมู ดงหมู
What the
นี่ไง
สวัสดีไหนดงหมู
นี่หมูกำลังเล่นน้ำอยู่
อ่าฮะมีหมูทั้งหมดสี่ตัวนะครับ
เดี๋ยวเราต้องลงไปโจมตีตรงใต้ล่างมัน ให้มันสูญพันธุ์
มีหมูตัวหนึ่งดำน้ำอยู่นะครับแล้วก็กำลังฟาดฟันหมูอีกสามตัว
นี่นะครับ
สีมันเข้ากัน
<laughs> ผมไม่ใช่หมูนะครับผม ผมคือกระต่าย
อุ้ย
ไม่เหมือนได้ยินเสียงบางอย่าง
นี่เนี่ย ตอนนี้มีอาหารเยอะมากเลย
โอ้ย what the เอ๋
นี่ดูอาหารเต็มไปหมดเลยนะ
เอ๋
อะไร เกิดเกิดอะไรขึ้น
เอ้า
หืม คุณกิฟเข้ามาใกล้ๆนี่รู้สึกเลยว่าต้องมีอะไรแน่ๆ <laughs> ดูอันตรายอะ อยู่ในความมืดมน หนีกัน
เขาเป็นสาวอันตรายเหรอ
อันตรายมาก
เขาจะมุ้งมิ้งกันกุ้งกิ้งขลุกคลิก
เดี๋ยวเผลอเมื่อไหร่ก็โดนขัง
โอ้โห <laughs> เออ เผื่อว่าไหนต้องโดนขังแน่ๆ นี่ เรากลับไปที่บ้านเราไหม หรือว่าบ้านเรามัน
ทั้งไหน
นี่เหมือนแบบจะจูบกันอะนี่จูบกันใช่ไหมเนี่ย
โอ้ อีกหนึ่งมาแล้วจ้าใครต้องการได้โดนปักก็จัดการได้เลยหัน
อ่ะอ่ะคุณแม่ออกมาแล้ว
หันหลังแล้วก็
ไหน
นั่นน่ะ
อย่ายิงกัน
ผมยังหามันไม่เจอ โอ้โห โดนแล้วหนึ่งดอก
นั่น หน้าหนึ่งดาวหนึ่งดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่ที่สูงก่อน <laughs> ไปอยู่ที่สูงก่อน
อ้า จะตายแล้ว
โอเคลุย
แล้วมาช่วยแล้วอย่าหันมาหาเขาอ่ะที่มาแล้วเหลือหนึ่ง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 
โจมตี โจมตี
ไปละบาย
เดี๋ยวนะโอ๊ย
หลบหลังเสา
โอ้ยสู้ skeleton ในน้
ฮึบ ฮึบฮึบ
จะไหวเหรอ
ฮึบฮึบตอนนี้ฮึบ
ไม่ต้องการอาหาร
โอ้โห ไม่ไหววะเข้าไปไม่ถึงตัวเจอ creeper ด้วย
ำโอ้ย
creeper creeper
อุ้ยบัดดี้ซอมบี้โอ้โห เป็นคืนที่โหดร้าย ทารุณ
ฮึบ
ไม่มีอาหารไม่มีน้ำ
ไม่มีอะไรเลย
ทำไงดีเอาน้ำ
ทำไงดี
น้ำเต็มเลยนะ
อู้มันมันเข้ามาใกล้ใกล้ชิดสนิทกันอ้าว เดี๋ยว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 
ตาย
ตั้งหลักก่อนนะครับ
เห็นไหมอย่าไปตรงนั้นอย่าอย่าอย่า
โอ
ตุ้ม้
นี่ไงเห็นไหม
ประเด็นมีสาม ทาง
โอ้โหมีทั้งซอมบี้มีทั้งอะไร เราไม่มีบ้านอยู่
เริ่มมากัน
กดเอฟห้าดิคุณแป้ง
กันเลยเหรอเนี่ย ฮะ
กด เอฟ ห้า ดิคุณแป้ง
โอ้โหเต็มตัวเลย <laughs> เท่จัง Newkung ไม่มีอ่ะไม่เท่เลย
โดนไปดอกหนึ่งนะ
แต่นี้เขา train เขา
ไม่ไม่มีว่ะ
train มีธนูปัก ที่หัวกัน
แต่ตอนนี้ไม่อยากเท่อะอีกทีหนึ่งตายแล้ว
<laughs> ทำไมไม่เอาหมูไปกินเอาหมูไปกินไป นี่เอาไป
ไหนอ่ะ อาปากเราอะ อ่ะ
นี่เอาไป
ขอบคุณครับ
นี่
โอ้โหเดี๋ยวนะครับ
อันนี้หมูปะ เฮ้ยเตา
หืม อันนั้นเนื้อเนื้อแกะ
เราเอาไปเผาได้ใช่ไหม
เดี๋ยวรออันนี้เผาเสร็จแล้ว ส่งเนื้อมาก็ได้เดี๋ยวเขาเผาให้
นี่เขากำลังเผาแล้ว
อ่าฮะ
วันนี้เราจะได้กินหมูหมูปิ้ง ครับ
งั้นเดี๋ยวเอา
ฮะ
เผาสักสาม
อันนี้คุงกันเนื้อไปกินกัน
สองอันพอ
อุ้ย เดี๋ยวก็ตายพอดี
ครับ ได้มาแล้วนะครับผม อืม มันเผาแล้วมันจะได้ไอ้นี่เยอะกว่าปะ
ตอนนี้ เนื้อที่ปิ้งเสร็จแล้วสิ ชาอาจจะเยอะถ้ากินดิบๆได้แค่ช่องเดียวถ้ากินเผาได้สี่ช่องไหน
โอเค
โอ้ยรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ขอจะ ชิ้นหนึ่งแต่โดนโดไปแล้ว ขอบคุณครับ
เขามอง
Newkung ได้กี่หัวใจแล้วเนี่ย
หัวใจดวงเดียว
ยังดวงเดียวอีกเหรอ
เพิ่งเพิ่งเต็มเพิ่งเต็มเอ้ย
โอ้ยนี่คุงแสดงว่าเป็นคนรักเดียวใจเดียว
อืมไม่
จ้าจ้า
ใจมีแค่ดวงเดียว
หลายใจนะเนี่ย
มีสองดวงแล้วรักคนแล้วจะ
โอ้โห
มีอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวรีบๆหลายๆดวงเดี๋ยวรอไอ้โตอยู่
แพรวพราว
ไม่ ปล่อยไปเถอะ
อุ้ย อ่าทำขายไหม
Newkung นี่หน้าฟันมากอะไม่ใช่หน้าฟันแบบนั้นนะ
ฮะ
<laughs>
ฟันแบบไหนเหรอ
นี่ถ้าไม่พูดก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
หน้าฟัน หน้าเอาขวานฟัน
ไม่ดีมั้ง
แล้ว
ตัดให้หมดตัดให้หมดทั้งต้น
ดอกไม้มันเอาไปทำอะไรได้มั่งอะนอกจากปักปัก
ย้อมสีได้
อ๋อ
อืม
อุ๊ยเมื่อกี้เขาเจอเขาเจอไอตัวระเบิดอีกแล้ว Newkung เข้าไปดิ
ฮะเดี๋ยวก่อนครับอาวุธก่อนได้ไหมแป๊บหนึ่ง
ฮึบฮึบเนี่ยตอนนี้เราลงไปเล่นน้ำรอดีกว่าเงียบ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 
เงียบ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 
มาพร้อมสู้แล้วไหนกิปเปอร์
เงียบเงียบ เงียบเงียบ
เงียบเงียบ
ตรงนู้นครับฝั่งซ้ายน่ะมันแช่น้ำอยู่
ซ้ายซ้ายของใคร
ใช่ ของแกนั่นแหละ
อ๋อ <laughs> เจอแล้วอ่ะดีมองมองมา
เงียบเงียบ
วิโลนี่นะ
เยอะ ไม่ช้าจังเลยอะมาที่มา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 นี่มามันไม่มา
มันกำลังแบบ เขาไปดิ
สวัสดีฮัลโหล
อู้
อะไรเยอะ
อู้ยหนีก่อนหนีก่อน
วิ่งหนีมาเยอะ
<laughs> หวัดเสียวหวัดเสียวนี่ตอนนี้เราก็จะไปฟันต้นไผ่เอาต้นไผ่ไปทำอะไรได้หรือเงียบเงียบเงียบ
ทำหนังสือได้
ไม่เอา
ลองคำ
เอาไปดูฮอร์โมนได้
เจะ
ฮึบ
เฮ้
เฮ
ไม่ใช่เหร้อ
เราหาพื้นที่สร้างบ้านก่อนดีไหม
ใช่ก็ได้ทุย สร้างบ้านดีกว่า
เออ
ตรงไหนล่ะเลือกทำเลเลยจ้ะ
อุ้ยตรงนี้เจออุโมงค์แบบใหญ่มากครับครับ
อุโมงค์อ่ะ
อุ้ยมีลาวาด้วย
หืม
มานี่แล้วเขาอยู่นี่มานี่มานี่มานี่ฮัลโหล
ไหนวะกำลังเดินมาอยู่แต่หาไม่เจออ๋อเห็นแล้ว
มาครับผม
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
โอ้โหเขาเอาของ Newkung มาตึมเลยว่ะ
ใช่โดนโดม
เมื่อกี้ฟันไปทีหนึ่งตายเลยจ้า
เอาคืนมา โอ้อ๋อขอบคุณครับตรงนั้นมีแร่อยู่อันหนึ่งนะแร่เหล็ก
เราลง เดี๋ยวนะ
แต่ต้องใช้
เราลงไปเราจะตายไหมเนี่ย
ตอนลงไม่ตายแต่ตอนขึ้นอาจจะขึ้นไม่ได้
ได้ดิโอ้โหโดนไปหนึ่งดอกเจ็บหนัก
เดี๋ยวต้องหา
นี่เหรอครับแร่ใช่ไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งทุบเดี๋ยวเพิ่งทุบโอเคอ๋ออ๋อใช้ขวานนั้นทุบได้อยู่โอเคเก็บไว้ก่อนนะ
ได้ครับอันนี้เราเจอแร่นะคะ
เดี๋ยวเอาเอาเป็นหลอมจะเป็นของคราฟที่ได้ได้ทำทำอาวุธได้แรงขึ้นทำขวานทำนู่นนี่ได้ดีขึ้นนะ
โอเคตอนนี้ก็มืดจังเดี๋ยวเอาอันนี้ออกมาก่อน ปักไปตรงนี้ฟึบ
โอเคขอคว้าครับอาวุธหน่อยเอากองคราฟก่อนแล้วกัน
โอ้โห ปะทุ
เพิ่งเอิญอาคายเมนกองคราฟ
<laughs> เงียบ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 
อืม
อยู่ไหนกันเหรอ
เอาดอกไม้
ลงในถ้ำครับผมอุโมงค์
ทำไหนเหรอ
ตรงตามแม่น้ำไปครับ
นี่เอาดอกไม้
หา
<laughs> ในถ้ำนี้ก็ต้องตกแต่งความสวยงาม ด้วยดอก
อันนี้จะบอกว่าจะสร้างบ้านที่นี่ใช่ไหม
ด้วยดอกไม้ นี่ Newkung ดูนี่
หืม
นี
อุ้ย่ สวยงามมากเลย
ใช่แล้วครับผม
เหมือนมุมเอาไว้บูชาบางอย่าง
<laughs> นี่มันสารอะไรหรือเปล่า
อืมฮึ
โอเค
คุณกิฟต์อยู่ไหนเอ่ย
อยู่บนหัว Newkung กับแป้งอะจ้ะ
ไหนว่า
อยู่บนหัวนี่ไม่ค่อยน่าไว้ใจ
ไม่เห็นตัวนะแสดงว่าอ๋อเห็นแล้ว
มองมอง
นี่ อันนี้เป็นบันได บันไดขึ้นไป
เรามา เรามาสร้างบ้านแถวนี้ด้วยกันไหม
ก็ได้
อุ้ยเสียงอะไรวะ
อุ๊ยใคร
โอ๊ย
ว้าย
ตัวเล็กเหรอข้าข้าเกลียดตัวนี้มากเลยมันนิ่งมันนิ่ง
เดี๋ยวเอาจอบเอาจอบขุดเลย
ไอเด็กไอเด็ก
นี่
ไฟเหรอเด็กเป็นเด็กที่จะไฟผู้ใหญ่เหรอเหรอ
อันนี้เป็น
จำได้ตัวนี้เคยฆ่าเรามาแล้ว
บันไดนะครับ บันไดสู่ความสำเร็จ
ทางนี้มีเส้นทางไปต่อสู่จุดหมายที่ไม่น่าไว้ใจ
เฮ้ย อันนั้นอะไรอะ
อืม
อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรอะเหมือนไข่
ติ ดินเหนียวดินเหนียว
อ๋อ ดินเหนียวเหรอ
มันคือดินเหนียว
อ๋อเคร
ดินเหนียว
เอาไปทำบ้านสวยนะแต่แล้วเดี๋ยวขุดตรงนี้ก็จะเจอน้ำ
โอเค ดินเหนียว ดูดิ ดินเหนียวเต็มเลย ดินเหนียว
ตรงนี้มีฐานด้วยเนี่ยนะเก็บฐานก่อน
เฮ้ย
เออ
เจอทางสว่างแล้ว อืม
โอเคไม่ฐานน้อยจังวะ
อุ้ยน้ำไหลน้ำไหล
มีอีกไหมฐาน
น้ำไหล น้ำไหล น้ำไหล
อุ๊ย
น้ำไหล โอ้ย น้ำไหล
โอเคเราเก็บของนะจ๊ะปล่อยมาได้เลยดอกไม้ตกเลยสองดอกเดี๋ยวปักใหม่
อุ้ย ตรงนี้สวยดีอ่ะ เอา เอาอิฐมากั้นได้ปะ เอาหินมากั้น มันจะได้ไม่แบบไม่ทะลุ
ได้ได้
เอ้ย ดูดิ สุดยอด บ้านเรามีแบบ
แล้วปิดให้ดีๆนะไม่ใช่ปิดมันล้นกว่าเดิม
นี่บ้านเรามีอ่างจากุชชี่
อือฮึ
ชึบชึบชึบ
วะ What the
ชึบ นี่ฮะผมมาไว้แช่น้ำเล่น โอ้ยเก๋อะ ปิดนี่กัน ฮึบ ฮึบ
อ่าฮะ
ฮึบ เฮ้ย อันนี้ไม่เอา เดี๋ยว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 
เจอรานิโมโอ้โหโดดได้ด้วยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ทำมันหาทางทำบันไดที่อื่นดีกว่า
เออ เราต้องทำบันไดใหม่นะเนี่ย
ทำกล่องกันดีไหมกล่อง
เอาต้นไม้ไปปัก
กล่องเก็บของยังไม่ทำเลย
เขาทำแล้วเหอะ
แล้ววางไว้ไหน
อ๋อกล่องเก็บของ
วางไว้ที่เดิม
อ่าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวทำให้แป๊บนึงกล่องเก็บของนี่ใช้ไม้ใช่ปะใช้ไม้
ทำเป็นใช่ไหม ไม้เป็นรูปสี่เหลี่ยม
ไม่พอ
ใน
แต่ว่า
อ่ะ
นี้มีรูปวงกลมได้วยเหรอ
มองมอง
คิดว่าน่าจะใช่แป๊บนึงดิ นี่ก็ลุ้นจังเลย
มองกดดันกดดัน
นี่ครับผม ผมได้มาแล้วครับผม ใช่ไหมครับ
เจเจ๋งมากเดี๋ยวทำให้อีกอันหนึ่งจะได้ต่ออันใหญ่เลย
โอ้ยโดนไหล อันนี้ไหล ไหลไปตามน้ำเงี้ยวเราเอาปลามาปล่อยได้ไหม <laughs>
อืมไม่ไม่ไม่เคยเห็นนะ
จะได้แบบเป็นแบบบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟโอ้ยสวยจังเลย เอาไอ้
มันก็ตกได้เรื่อยๆนะ
เอาไอ้ดินใส่
มันเหมือนจะไม่มีแต่มันมีนะ
เฮ้ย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 มานี่มา
แต่ต้องทำนั้นนิ่งๆก่อนมั้ง
เดี๋ยวต้องใส่ไอ้นี่ลงไปอีกนิดหน่อย ดิน จึ๊บ
เก็บเหล็กไว้ก่อนแล้วกันเหล็กเยอะเลยข้างหน้าอืมนี่มีเหล็กด้วยโดโดโดเห็นนะตรงนี้มีลาวาปิดไว้ก่อนโอเค
<laughs>
เอ๊บเอ๊บ
สุดยอดเลยอะ
ขุดของต่อ
ต้นไม้ ดอกไม้ ดอกลิลลี่ ลิลลี่ มีดอกอะไรอีก ดอกเหลือง ดอกเหลือง <laughs> ทองกวาว
เดี๋ยวไปดูผลงานสิโอ้โห
อุ้ยจมน้ำ ไหนดูต้อง
คุณกิฟต์ครับ
จ๋า
แถวนี้ต้นไม้จะขึ้นได้ไหม
ต้องเอาดินมาปลูกครับผม
นั่นแหละถ้าถ้าเกิดอย่างนั้นน่ะ
อ๋อได้ได้ได้
กำลังนึกภาพถ้าเกิดมันขึ้นจะเป็นไง
มันก็อาจจะแบบสวยงามไง
แฟบูลัสมาก
เฮ้ยแต่ดอกไม้มันสีไม่สวยเลย เดี๋ยวต้องทำอันนี้ก่อน เดี๋ยวนะ
มันไม่เข้ากัน
เฮ้ยอย่าพึ่งดี
อ่าฮะ
นิวคูนี่ไม่รู้เรื่องเลยเรื่องศิลปะ
จะ
ได้ได้เป็นไงโดนโดน
มันต้องเป็นคนที่แบบรู้ซึ้งเรื่องศิลปะ
ป้าป้าโดนดุ
ขอโทษครับ
อืม <laughs> แต่เราต้องทำบันไดใหม่ บันได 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 อันนี้เราก็จะขุดบันไดนะคะเนี่ย
มันมีถ่านตรงนี้นี่นะเพิ่งเพิ่งเห็นรีบเก็บก่อน
นี่นะคะ ขุดบันไดก่อน ถ้าขุดไปอีกทีเจอน้ำนี่ไม่ขุดแล้วนะ <laughs> บันไดนี่ไม่เอาแล้วนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องออกละ
ดูมุมให้ดีก่อนนะมุมไหนไม่ไม่น่ามีน้ำ
อืม นี่นะคะ ติดไฟด้วยนะคะผม
ท้องฟ้าเริ่มมืดมิดแล้วแขนขาเริ่มเย็นแล้ว รีบขุดก่อนไอ้ถ่านเนี่ยถ่านเยอะเหลือเกินตรงนี้ไม่มีใครขุดเลย
ยึบ เอ๊ะ จะเจอข้างบนหรือยังเนี่ย
กำลังนึกภาพได้กับ creeper หล่นลงมาทำไงดี
<laughs> ก็เหมือนเป็นแบบว่าขังหมู่
ระเบิดหมู่ด้วย
โอเค เจอข้างบนแล้วนะครับผม
ขุดต่อแล้วกันตรงนี้ จะมีอะไรต่อไป
นี่ก็เปิดช่องหน่อย อืม โอเค
อืม
เอาไฟไว้ตรงนี้อีกอันหนึ่งดีกว่า ปึ๊บ ทางเข้า โอเค โอ้โห มีต้นไม้อยู่ตรงทางเข้าพอดี
สวยงามมาก
<laughs> ต้นเบลเลอร์เลย สวยดี <laughs> นี่ลงมาแล้ว แฮปแฮป อันนี้ถ้า
ตอนนี้คุณกิฟต้องตั้งใจทำมากเงียบเลย
ยายเยอะ
อันนี้ทำอะไร
โอ้โห
ทำห้องเหรอ ไหน เข้าไปชม
ห้องพัก
ห้องหญิงสาว
รีบขึ้นก่อนจะโดนฝัง
เจ๊
<laughs> เออ ต้องรีบขึ้นละ
หลบ ถอยก่อนเลย
เออ อันนี้ทางเข้าห้อง เอาไฟไปปักอีกอันหนึ่งตรงนี้
ไม่
ปึ๊บ
คุณกิฟใช้ไม้อะไรครับมันเป็นประตูมันสวยจังนะ
อะไม้ขาวครับครับผมใช่
โอ้โห ตอนนี้ก็
ไม้อะไรครับก็จะได้ประตูที่แตกต่างกัน
ว่างๆก็
อืม
<laughs> เล่นน้ำไปพลางๆ กิฟอย่าลืมอาบน้ำนะ
เดี๋ยวจะหาเป็ด
เรามาอาบกันตรงนี้ <laughs>
อ่ะ
โอ้คุณแป้งชวนอาบน้ำแช่รอ
อืม
มอง
<laughs> นั่ง Newkung โรคจิต
แอบหลังเสามอง
สันโดษ สันโดษ นี่นะคะ ฮึบฮึบ อยากได้อ่ะ อยากทำเบ็ดตกปลา
อย่านะอย่าคิดอะไรงั้นนะนั่นไงว่าแล้ว
โอ้โหอันตรายมาก
ดีนะมีคบเพลิงอยู่
อันตรายมาก
อันนี้บ้าน Newkung เหรอ
มั้ง เป็นโพรงและคุณ
<laughs> รูหนอน โอ้ย นั่นไง เจอเข้าไปแล้วหนึ่งดอก <laughs> คลิปนี้อันตรายสุดๆนะครับ บอกไว้เลยว่าใครเล่นด้วยนี่อันตรายมาก
งั้นเลยเหรอ
นี่
แปลกมาก
ชิบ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 
ตอนแรกนึกว่าดินแต่ไม่ใช่
เดี๋ยวหาของตกแต่งห้องก่อน
อันนี้คุณอุดดินทำไมอ่ะ
ฮะไม่ได้อุดใครอุดอ่ะ
อ๋อ
ดอกไม้
จำไม่ได้เลยไง
เขาไม่ได้อุด
อะไร เขาอุดเอง
จำไม่ได้เลย
ไปโทษคุณกิฟอีก
ฮะ
ไง
คุณแป้งอุดอุดซ้ำอุดซ้อนอุดซ้อนเงื่อนเขาอุดหินคุณแป้งอุดดินก็ถ้าเขาจะอุดเขาจะอุดดินทำไมมันขุดง่าย
เหรอ
เออ เหงอ
ทำเป็นขบวนการกันเลยเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเราเอาแกะเข้าไปในบ้านเราได้ไหมเนี่ย
ได้ต้องปลูกข้าวเพื่อล่อแกะเข้ามา
อ๋อไม่เอาละยาก
แอดวานซ์
ช่างมันช่างมันไปมันอยู่ตรงนั้นแหละ อืม
คลิปนี้มาโดนขังอย่างเดียวนะครับจะบอกให้
<laughs>
อืม
เฮ้ยตรงนั้นเห็นอะไรไม่รู้เหลืองเหลืองอะเดินไปดูดีกว่า
มินเนี่ยนหรือเปล่า
ไม่ใช่แหละมันจะมีมินเนี่ยนใน Minecraft เหรอ เอ๊ะหวัดดีหมูเอ๊ะหวัดดีครับ ใจเย็น ไปหาอะไรเหลืองๆอ๋อฟักทอง
ฮะ
โว้มีพระทองด้วย
เจอฟักทองเหรอ
มามา
ดีเอามาปลูก
ได้ได้
ว่าแต่ฟักทองมาสีส้มไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้ว เมื่อกี้มองอะไรเป็นสีเหลืองวะเนี่ย โอเคเก็บฟักทองไปได้สี่ลูก เอ๊ะมีอะไรอีกนี่ห้าลูกแล้ว เก็บ อืม โอ้โห เช้าแล้วพวกรูหนอนออกมาได้แล้ว
ดูหลอด
เฮ้ยหมูหมูติดต้นไม้หมูติดต้นไม้ หมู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 
อะ โอเคทางนี้
ไหน กลับบ้านเร็ว
มามามา
พาหนูกลับบ้านหน่อย
ทางทางนี้สามร้อย
โหยหา
ทางซ้าย
ความรักความเมตตา
ยังตามมาอยู่ใช่ไหมเอ่ย
ฮึบ ยังตามอยู่ครับผม
โอเคเยี่ยม ต้องมองไว้ก่อน
มาหันไปหาย no
โหกลับไปบ้านนี่ กิฟนี่น่าจะทำบ้านสวยงาม
หมูหมู ของเยอะสินะ
ได้เยอะ
นี่มันไม้เอ๊ะ
นี่ไงนี่ไงบ้าน โอ้โหกว่าจะมาถึง ฮึบ
โดนเลยโดนเลยโดนเลย
โอ้ย
โดนเลยลงน้ำดิ
<laughs> โอ้ยเดินลงขอบ โอเค ถึงบ้านแล้ว
เนี่ย
ไหนเข้าไปดูบ้าน โอ้โห อือหือ
เอ๊ะ
โอ้โห มี อือหือ Newkung มาดูดิ
ตั้งอลังการ
มีน้ำตกด้วย
โอ้
ไม่ใช่น้ำตกนะ
เจาะแล้วรั่วใช่ไหม
มันคือห้องอาบน้ำไม่ใช่มันคือห้องอาบน้ำเขา
อ๋อ
อ่าโอเค
ก็ว่าทำไมคุณกิฟต์ข้างนอกมีไม้อยู่ผมก็สงสัยคืออะไร
เอามีไหมเห็นทะลุข้างนอกเหรอ
เออฮะข้างนอกเป็นตรงข้างบนเลยอะตรง แม่น้ำเลย
โอ้อันนี้ครัวครัว
กองไม้ก้องไม้ทำไมเขาไม่เห็นอ่ะ
โอ ห้องคุณกิฟสวยมาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพาไปดู
นี่นะครับ อันนี้คือวิธีการ ที่ดี
ตรงเนี้ย
นี่นะครับ
เดี๋ยวนะ
มาออกมาดูเร็ว นิวคุงเข้ามานี่
ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ลึกเหมือนกันนะ
ไหนเอ่ยคุณคุณแป้งกันนะ
เอ๊ะ
อยู่ในห้องกิฟ
ให้ดูอะไรเหรอ
เอ๊ะ
เข้ามาเร็ว
เดี๋ยวนะ ผิดทาง
<laughs> นอนด้วย
อะไรอ่ะ
<laughs>
นอนตรงครัวเลยด้วยนะ
Newkung เข้ามาเร็ว
นอนตรงตัว
เดี๋ยวทำห้องน้
นอน
อ่าฮะ
<laughs> เข้ามาปูเตียงเร็ว
อ๋อตั้งเตียง เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาแป๊บนึง
ำว้าว
<laughs> ไม่ต้องซ่าแล้ว
อันนี้
เอาจริงเหรอ
บ้านของตัวเอง เร็วเร็วปูเตียงเร็ว อยากนอนตรงไหนก็นอน
อ่าฮะ
วัด
คุณกิ๊บบอกเงือบ
เอวห้องนี้มันมีห้องอาบน้ำด้วย
อ่าฮะ
นี่ ประดับประดับบ้าน
เฮ้ยไหน
ประดับบ้าน นี่ สุดยอด โป๊ะ
โอ
เร็ว อ้ยากนอนตรงไหนก็ได้
มอง ขืนใจละคุณ
อย่าอย่า อ่าแต่กุซี่
ทำไมตัวเหม็นจังเลยอ่ะ
มันกินตัว
Newkung ตัวเหม็นน่ะ
อ่ะเอา
เนอะเนอะเนอะ
เอามากินไหมเอามากินไหม คุณแป้งเอาไปกินไหน
ทำไมอ่ะ
ลองดูลองดู เหม็นเหมือนกันไหม
อีตัวเหม็น <laughs> ไปอาบน้ำก่อน เฮ้ยเขาจะกระโดดออกไปไม่ได้
เปิดเปิดเปิดประตูที่ขวาที่ขวา
เขากระโดดออกไปไม่ได้ โอ้ยคุณ
ที่ขวา
หน้าคุณกิฟเต็มเต็มจอเลย เออเขาอาบน้ำแล้วมันก็ไม่หายเหม็นน่ะ
สบู่สบู่หาสบู่
มันเหม็นน่ะ
ต้องคราฟสบู่ก่อนอ่ะ <laughs> คราฟไงวะ
ครับสบู่เอาทรายมาถูก็ไม่หายเอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
เนี่ยเราแอบดูสาวอาบน้ำจากห้องนี้ได้เนี่ย
เฮ้ย ดีนะ
เนี่ยนิวคุงต้นไม้โตแล้ว
ไหน
ไม่ใช่ต้นเล็กๆด้วย
ไหนดูสิ
นี่ไงผลงานคุณแป้ง
โอ้โห ใช้ได้